สวัสดีค่ะ ลิซ่า BLACKPINK เผยช่วงเวลาที่น่าจดจำขณะถ่ายทำ MV Playing with Fire
중독을 넘어서 네 사랑은
คลิปนี้มาส่องโมเมนต์เรื่องราวของสาวๆ BLACKPINK สำหรับประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน จากฉากที่ถูกไฟไหม้ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ Playing with Fire โดยก่อนหน้านี้ BLACKPINK เพิ่งฉลองครบรอบ 5 ปีของพวกเธอกับ BLINK ผ่านการถ่ายทอดสดที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ตั้งแต่การเริ่มสายอาชีพของพวกเธอมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจากการพูดคุยก็มีเรื่องราวที่น่ารักเรื่องหนึ่ง ที่ถูกแฟนๆนำมาแชร์พูดถึงกันเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ นั่นก็คือเรื่องจากการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ Playing with Fire ที่นำเสนอสิ่งต่างออกมาได้เป็นอย่างดี แต่ท้ายที่สุดก็ถูกเผาไปต่อหน้าต่อตา สาวๆ BLACKPINK เริ่มจากโรเซ่ได้กล่าวว่า เนื่องจากฉากส่วนใหญ่ถูกไฟไหม้ในมิวสิกวิดีโอ มันจึงเป็นฉากที่น่าจดจำมาก ชีวิตฉันไม่เคยเห็นไฟอะไรใหญ่ขนาดนั้น เราใช้ไฟมาก เพราะเพลงนี้ชื่อว่า Playing with Fire จากนั้นโรเซ่ก็พูดคุยถึงฉากที่ลิซ่าถูกล้อมด้วยไฟ ลิซ่ายืนอยู่ท่ามกลางกองไฟและมีอะไรติดอยู่ที่ใบหน้าของลิซ่าในขณะนั้น จีซูถามว่า อ้อคุณกำลังพูดถึงตอนลิซ่ามีขี้เถ้าบนใบหน้าของเธอหรือ จากนั้นโรเซ่ยืนยันว่าเป็นฉากเดียวกันและเล่าว่า ใช่ ฉากที่ลิซ่าเดินหนีจากกองไฟช่างน่าประทับใจ ลิซ่าก็ได้บอกว่า เธอไม่รู้ว่าไฟได้ทำอะไรกับใบหน้าของเธอบ้าง พร้อมบอกว่าไม่มีใครบอกเลยว่าจมูกของฉันเต็มไปด้วยขี้เถ้า จากนั้นเจนนี่ก็พูดขึ้นว่า ผู้กำกับไม่ได้ลบตอนตัดต่อหรอ ลิซ่าตอบว่า เธอไม่แน่ใจ แต่มันก็กลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำจนถึงตอนนี้ และนี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวโมเมนต์ช่วงเวลาที่น่าจดจำของลิซ่าขณะถ่ายทำ MV Playing with Fire ซึ่งแอดก็ขอนำมาแชร์อัปเดตให้ฟัง จากเว็บไซต์ Wow Kiran ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ